สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาปิ้งหมูบาร์บีคิวกินกัน พอดีว่ามีของในตู้เย็นเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อย เราก็จะทำการเคลียร์ตู้โดยการ mix เป็นหมูปิ้งบาร์บีคิวหรือหมูย่างบาร์บีคิว หมูของเรามีเป็นหมูสามชั้นกับหมูชิ้นธรรมดา เราจะหั่นเป็นชิ้นคำโตหน่อยหรือเป็นลูกเต๋า เพราะว่าเวลาที่เราย่างไปหมูจะทำการหดตัวเล็กลงมา เราเริ่มจากการหมักตัวหมูด้วยโยเกิร์ต โยเกิร์ตเราใช้เป็นรสธรรมชาติ สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยรสดีหมู หนึ่ง ช้อนชา ซอสน้ำมันหอยอีก สอง ช้อนโต๊ะ ซอสซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะ เราจะปิดท้ายด้วยพริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นทำการคนส่วนผสมเพื่อทำการหมักหมูให้ทั่วตัวหมูไปเลย เราจะหมักหมูทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ระหว่างการรอตัวหมู เราจะทำน้ำซอส น้ำซอสของเราเริ่มจากการใส่ซอสมะเขือเทศลงไป หนึ่ง ถ้วยน้ำจิ้มกลาง ตามด้วยซอสพริก สอง ช้อนโต๊ะ ระหว่างการทำเราจะใช้ไฟเบาหรือค่อยเปิดไฟทีหลังก็ได้ น้ำผึ้งอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แต่ว่าทีหลัง หลังจากการคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว ผมชิมแล้วว่าน้ำผึ้งมันยังไม่มีกลิ่นหอมและยังไม่ออกความหวาน ผมเลยใส่ลงไปอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เพราะฉะนั้นตอนใส่น้ำผึ้งเราใส่ไปเลย สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกป่นละเอียดหรือพริกปาปริก้า หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เราจะปิดท้ายด้วยผงออริกาโน่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นจะทำการตีส่วนผสม หรือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนการตีหรือการทำซอสเราจะใช้ไฟเบา หลังจากการตีซอสหรือทำซอสเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการวางซอสไว้ก่อนหรือจัดใส่จานแบนเพื่อทำการทาตัวหมูทีหลัง ผักของเราวันนี้ผมมีมะเขือเทศอยู่หนึ่งลูก เห็ดออริจิอยู่สาม หอมหัวใหญ่หนึ่งลูก พริกหยวกสามเม็ด เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมาเสียบกับตัวหมู ขั้นตอนการเตรียมเตาเราจะนำตัวถ่านไปจุดที่เตาแก๊ส แล้วค่อยมาจัดวาง ระหว่างนั้นก็รอให้ไฟลุกขึ้นมามอดลงไปนิดนึง แล้วค่อยใส่ตัวขี้เถ้า หลังจากไฟเบาเราจะนำตัวหมูลงไปปิ้ง ระหว่างการปิ้งเราจะหมั่นพลิกตัวหมู เพื่อให้ความสุกของตัวหมูสุกทุกด้าน และสุกพร้อมกับตัวผักของเรา การย่างหรือการปิ้งเราก็ค่อนข้างที่จะต้องทำการพลิกด้านหมูบ่อยสักนิดนึง แต่ว่าไฟนี่ก็ควรจะต้องใช้ไฟเบาอย่าให้ไฟลุกขึ้นมา ถ้าหากไฟลุกเราก็ใส่ขี้เถ้าลงไป หลังจากที่ตัวหมูของเราสุกได้ที่แล้ว เราก็นำซอสมาทาหรือราด แต่ว่าของผมไม่มีตัวไม้ทา เราจะทำการคลุกในจานไปเลย คลุกแบบนี้ให้ครบทุกไม้ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะย่างตัวหมูลงไป จนกว่าตัวซอสจะแห้งติดกับตัวหมู พอซอสของเราแห้งติดกับตัวหมูเรียบร้อย เราก็จะจัดขึ้นมาใส่จาน พร้อมเสิร์ฟและสามารถกินได้เลย วันนี้ผมกินคู่กับผักสลัดหรือผักหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูหมูย่างบาร์บีคิว ถ้าใครชอบคลิปทำอาหารหรือคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ